Again.
เฮียสวนฟักทองแม่งโคตรหลอน ว่ะ
No more nightmares tonight. Okay, champ? This is getting ridiculous.
ฟักทองมาอยู่ในเปเปอร์ มึง
This is an old house. There's bound to be bumps in the night.
แบบโจงโจงมาแบบเห็นไหมพ่อด้วย
คืออะไรอ่ะ
มึงแล้วถ้าพ่อเราพ่อแม่เราไม่ปลอดภัยอ่ะ
Beautiful imagination. It's going to get you into trouble one day.
ดูทรงมันดูเป็นแบบ มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ผีอย่างเดียวอ่ะ มันดูเป็นลัทธิอ่ะ
จากที่ดูตัวอย่างพูดตรงๆว่าก็ไม่ได้บงแต่มีความรู้สึกว่ากูก็เห็นแนวนี้มาเยอะแล้วเหมือนกันแล้วมันจะมีอะไรแปลกใหม่อีกไหม
ใช่ต้องมารอดูนอกจากความน่ากลัวเนี่ยคิดว่าน่ากลัวแน่ๆแต่ปมอ่ะหรือแบบอะไรที่มันจะทำให้เราตามเรื่องอ่ะมันคืออะไรคือยังไม่รู้ว่าอะไรมันว้าวอ่ะ
รอดูเลยทุกคน24 สิงหาคมนี้เจอกันในโรงภาพยนตร์นะทุกคนกดติดตามแล้วมาเมากัน
ติดตามแล้วมาเมากัน